กับทักทายสบายดีครับผมท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง สตาด้า chanel เนาะครับผมเนาะวันนี้ไปยังเข้ามาเปิดคลิปยังทะเบียนรถครับผมเพราะว่างวดที่ผ่านมานาเดอฝันเกี่ยวกับรถคันนี้ครับผมผีผู้เฒ่าขึ้นขี่รถออกทั้งล่างออกทั้งบนเข้าเต็มเต็มเข้าจ้าจ๋าเนาะครับผม เนาะผมเนาะเอ้าวันนี้ ได้ยินว่าผีผู้เฒ่าคนเก่ามาหานาเดออีกแล้วครับผมไปครับท่านผู้ชม ไปฟังเบิงสิเป็นเลขตัวใดชุดใดได้ยินข่าวว่าโอ้ยผมมาบอกสามตัวในงวดนี้ สามตัวจะจะตรงๆเลย แต่ว่าสิเป็นตัวไหนนั่นเดี๋ยวพี่น้องไปฟังจากปากนาเดอเนาะครับผมเนาะตัวเลขที่ถูกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่ต้องฟังชัดๆจากปากนาเดอเอาก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับนาเดอสวัสดีครับ
รถมอเตอร์ไซค์น่ะเด้อครับ
ผีผู้เฒ่า
แม่นครับ
อุ้ย
คันทางน่ะเด้อฝันเห็นผีผู้เฒ่าย่ามไหนนี่ออกย่ามนั่นถูกมาหลายงวด
โอ้
ไปเบิ่งทะเบียนนะพาไปแน่เลยเด้อไปพาไปเบิ่งไปน้ำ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 ครับน่ะเด้อน้ำเลยครับ
มาเบิ่งมาเบิ่ง
หลายช่อง
โอ้ครับผม
เบิ่งกันเด้อนี่
เขาคอยเห็นครับ เอฟ ซี
ใช้ขั้นไหนครับคือหลายใช่ปะนี่
ครับ
โอ้
นี่แหละครับ
โหนั่นบ่
แม่นแม่น
เดี๋ยวครับพอเที่ยงผมขออนุญาตไปทั้งทีนะ
โอ้เขาทั้งบนทั้งล่าง
หัวงวดก้อนนี่บ่นี่
ครับว่าต้องหันเลยนะครับนี่
โอ้ย
ครับ
ครับผมท่านผู้ชม
ทะเบียนรถปะคะ
แม่นแม่น
อัดถูก
เพราะว่าฝันว่าเพิ่นมา
สี่สองหกสอง
ครับน้ากันเลย
สี่สองหกสองนะครับเด้อทะเบียนรถ
จังซี่ล่ะเพิ่นก็เพิ่นก็
สี่สองหกสองค่ะ
เพิ่นตบเลยบ่ครับ
แม่นแม่นบัดนี้ เพิ่นก็ว่าก็เลยคิดว่าเอ้า เพิ่นผู้เฒ่ามาเฮ็ดจังซี่คือมันเรียกทะเบียนมันน่าสิได้นะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ได้ทั้งล่างทั้งบนเลยเนาะ
แม่นแม่น
อ่ะโอเคไปไปเข้าห้องบัตรในแดด ตอนแดดครับ
แต่ว่าวันนี้เพิ่นว่าเลขสิออกตัวเก่า เลิกสิออกตัวเก่าประมาณไอ้สี่เอียก่อนั่นล่ะไล่ๆในทะเบียนมึง
หมายความว่าอยู่ในทะเบียนนี่ละ
แม่นครับแม่น
ครับกันเอาอยู่ในหันละ
แม่นแม่นแต่ว่าตัวตัวอีกตัวหนึงก็ในความฝันว่า โอ๊ยฝันว่าเพิ่นมาบอกอีกเก่า
ไม่ไผมาบอกครับ
ก็ก็คือคือคือแบบว่าคือ ไอ้ผู้เฒ่าในในในบ้านล่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นตายไปแล้ว ก็มาบอกว่า เออกับกับอาจบ่แน่อาจบัดมันมันอาจสิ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 ออกมาตัวนี้ก็ได้
ครับ
คือนี่ล่ะเพิ่นว่าเก้าแปดห้าเด้อเสือเนี่ยเพิ่นว่า
เก้าแปดห้า
แม่น
อาจจะมาตัวเดิมมาสั่ง
แม่นมันมันมันมีบางบางที่มันออกจังซี่นะกลับกลับกลับกันเอาตัวนี้
อยู่ในสี่ตัวนี้อันล่ะ
แม่น
ค่ะ
ก็คือคือสี่สองสี่จังซี่ก็
ทะเบียน
สี่สี่สองอีหกหกสอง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 
ครับ
แล้วก็สองสอง
กันอยู่ใน
เออสองหกสอง แต่ว่าแต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันว่าจังซี่นะ
นั่นดิปากกา
แสดง
ก็ฝันว่าที่ลาเพิ่นมาบอกว่า
ผู้เฒ่ามาบอก
แม่น
ตัวไหนครับ
อันนี้ล่ะอันเก้าแปดห้าเนี่ยฝันเมื่อคืนนี่เอง
สองตัวเพิ่นบอกว่าครับ
โอ้ยเพิ่นก็ว่าโอ้ยคันสองตัวเพิ่นก็ว่าโอ้ยสองห้าตามนำเด้อเพิ่นว่า
สองห้า
แม่
สามตัวเก้าแปดห้า
เก้าแปดห้าครับ
แม่น
เอาแอดมินเขาจดตัวเลขไง
สองตัวนี่สองหาเนาะนะเด้อเนาะ
ฝันแม่น
ครับครับครับ
เอฟซี คนดวงเฮงต้องติดตามครับ
แตกบนรางมาแล้วเนาะ
ครับผม
ครับ
ให้ เอฟ ซี รวยยกช่องกับมาหลายงวดครับก็ เอฟ ซี จะเบิ่งกับสิฮู้เนาะครับเนาะเก้าแปดห้าหรือว่าสองห้าครับเอาถามครับไปสิถามหยังบาทนี่
ทะเบียนรถจดลงอยู่บ่
ทะเบียนรถสี่สองหกสอง
แม่น
จดเอา
ครับสี่สองหกสองให้ เอฟ ซี ไปตัดอัพจดจดอีกเพิ่มเติมก็ได้เนาะครับพ่อเรื่อง
ค่ะเอามาค่ะ
จังได
เอาทะเบียนรถจดลงเลยค่ะเพราะว่าเพิ่นบอกว่ามันจะออกอยู่ในนี้
ตัวเก่า
เขียนไว้สี่ตัวเลย
เพิ่นว่าเนาะ
อ่ะ
นะคะสำหรับทะเบีย
ก็แล้วแต่เอฟ
นรถเนาะ
ซี สิหมุนเอาเนาะ
ครับ
ค่ะ
สี่สองหกสอง
ครับสี่สองหกสองมาทีครับเดี๋ยวยังครับสี่สองหกสองครับ
สี่สองหกสองงวดนี้
อ่ามีซ้ำนี่แล้วครับ
งวดนี้ตัวเลขอาจจะมาตัวเดิมให้หมุนเอาอยู่ในทะเบียนรถนะคะสำหรับเอ่อหน้าเด้อนะคะเพิ่นบอก
ขอบคุณค่ะนะเด้อขอบคุณค่ะ
ตัวเลขของครับ เอ ซี เก้าแปดห้าครับสองห้าครับ
หันมาทั้งพี่นะคะนะเด้อขอถ่ายรูปหน่อยเด้อค่ะอ่ะเด้อ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะท่านผู้ชม
สอง
งวดนี้เป็นจะไดความรู้สึก
ก็คือเดี๋ยวว่าเพิ่นว่าคือสิว่าออกมาตัวเก่าเพิ่นว่าไอ้ตัวเก่าอาจอาจสิมาเพิ่นว่า
ตัวเก้าอาจสิมาจากทะเบียนรถอันนี้แม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
ทะเบียนรถคือ
ตัวตัวเก่าสิมาอยู่เด้อเพิ่นว่า
โอ้ตัวเก้าสิมาอยู่เด้อ
แม่น
สี่สองหกสองทะเบียนรถครับ
ค่ะ
ฝันว่าผู้เฒ่าพตกทะเบียนรถงวดที่ผ่านมาทั้งล่างทั้งบน มาบัดนี้ผู้เฒ่าเพิ่นมาบอกตัวไหนก่อนนะครับนะเด้อ
ครับเพิ่นว่าว่าโอ้ยเลขสิออกตัวเก่าอยู่เด้อเพิ่นว่า
อืม
สินะ
ที่ผีผู้เฒ่ามาบอกนี่เก้าแปดห้าเนาะ
แม่นแม่นก็คือก็คือนอนฝันดูเมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับ
ก็ว่าโอ้ยอันนี้ยังเบิ่งอันนี้เด้อเก้าแปดห้าเพิ่นว่า
เก้าแปดห้าสองตัวสองห้า
แม่นแม่น
ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของนันเดอประจำของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกแปดนะครับผมเนาะผีผู้เฒ่ามาบอกครับผมเก้าแปดห้ากับสองห้าเด้อครับผมท่านผู้ชมเพิ่นย้ำมาอีกว่าให้เบิ่งทะเบียนรถเด้อบางเทื่อเลขตัวชุดเก่านี่มันจะมาอีกเพิ่นว่าแอดมินของเราเขียนให้เป็นสี่สองหกสองน้องงวดที่ผ่านมาอุ้ยเข่าทั้งล่างเข่าทั้งบนครับผมเอ้างวดนี้ไก่ถือทั้งสามตัวนะครับผมเนาะถือสามตัวตรงๆเก้าแปดห้าสองห้าไปมักก็ค่อยแคปหน้าจอไว้เบิ่งครับผมแคปบ่เป็นก็สุปการมาจดไว้เนาะสุดท้ายนี่พระเจ้าให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานเด้อครับผมให้แค่เป็นแนวทางครับผมให้แค่เป็นแนวทางแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลก็แนวทางของงวดที่หนึ่งสิงหาคมให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้า แต่ก่อนจากกันครับผมท่านผู้ชมผมต้องเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้อง เป็นของซอยขาดซอยขาย สีพึ่งน้องช้างผู้ใดได้ไปขายของดีดีโชคลาภก็มีครับผมฮะท่านใดอยากได้เอาไปซอยขาดซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้เลยครับผม
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายกับบริตกดำอ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่าลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่าไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ
อืม
ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถบ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใดก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูมต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูมคือตูมฟูมก็เลยเอาฝากตูมมาเอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ฝาก ครับ อืม ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปูนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อเอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันไม่คูณ
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับ
เออเออ
เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบ องค์เมตตามหาราบ นี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสาร ไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในหนองสร้างคือไม้งิ้วดำเสียมาเห็ด
ครับ
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของหนองสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคือจังที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปี อยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าถ่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันบรรทัดที่ดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา